เมื่อหญิงคนเดียวถูกย่ำยีปี 2004 สปอยโดย RTHUR เริ่มเรื่องมาเจอกับน้องแอนนาคนสวยที่กำลังเล่นเครื่องดนตรีชิ้นโปรดของเธอ จู่ๆพ่อเลี้ยงของเธอก็เข้ามาหาในห้อง และได้คิดไม่ดีไม่ร้ายกับเธอเพื่อที่จะข่มขืนเธอตอนแม่ของเธอไม่อยู่ในบ้าน แอนนาบอกว่าไม่นะไม่นะก็รีบถีบพ่อเลี้ยงเต็มแรงไปทีหนึ่งจนทำให้หัวของพ่อเลี้ยงไปฟาดเข้ากับแจกันและเศษแจกันก็ไปปักเข้าคอพ่อเลี้ยงตายคาที่หลังจากนั้นแอนนาก็เลยถูกตำรวจจับก่อนที่จะเอาเธอไปขึ้นศาลเพื่อพิพากษาต่อไปแอนนาก็เลยปฏิเสธคำกล่าวหาทุกข้อทำไปเพื่อป้องกันตัวแค่นั้นแอนนากล่าวแต่สุดท้ายนั้นศาลก็ถูกตัดสินว่าเธอเป็นคนผิดเต็มๆเพราะแม่ของเธอมาเป็นพยานให้พ่อเลี้ยงหรือพ่อที่ตายไปนั่นเองและพูดว่าสามีของเธอเป็นคนดีนิสัยเรียบร้อยและไม่ใช่คนที่หื่นกามเหมือนแอนนากล่าวสุดท้ายนั้นศาลก็เชื่อคำพูดแม่ของเธอและได้เอาแอนนาเข้าไปจำในคุก4 ปีต่อจากนั้นแอนนาก็เลยไปอยู่เรือนจำผู้หญิงมาถึงวันแรกก็ถูกรุ่นพี่รับน้องอย่างรุนแรงพวกรุ่นพี่ที่เป็นขาใหญ่ก็ได้สั่งสอนเธอว่าถ้าอยากอยู่สบายๆในคุกนี้ก็ต้องมาเข้าแก๊งกับพวกเขาที่มีชื่อว่าแก๊งผิวขาวและก็มาเป็นขี้ข้ารับใช้พวกเขาอยู่ที่นี่อีกด้วยแต่สุดท้ายแอนนาก็ปฏิเสธเข้าแก๊งของพวกนี้แอนนาบาดเจ็บหนักก็เลยไปหาคุณหมอเพื่อรักษาแผลจากการกระทืบจากรุ่นพี่รับน้องมาคุณหมอเห็นเธอบาดเจ็บก็เลยแนะนำให้ไปหาพัสดีเพื่อขอความช่วยเหลือเผื่อพัสดีจะเห็นใจนั่นเองแอนนาก็เลยทำตามคำแนะนำจากหมอแอนนาก็เลยเข้าไปหาพัสดีให้พัสดีช่วยเธอหน่อยให้เธอนั้นไปอยู่ห้องขังเพียงคนเดียวเพราะไม่อยากให้รุ่นพี่รังแกอีกแล้วและพัสดีก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าห้องขังเดี่ยวมันน่ากลัวมากๆเธออาจไม่เห็นเดือนเห็นตะวันด้วยซ้ำถ้าเธอไปอยู่ในนั้นและพัสดีก็เลยบอกว่าถ้าอยากไปอยู่ในนั้นจริงๆเขาก็ช่วยได้เพราะที่นี่เขามีอำนาจที่สุดแล้วและพัสดีก็เสนอให้แอนนาขัดจรวดให้เขาก่อนเขาจึงจะช่วยแอนนาก็เลยปฏิเสธและเดินออกจากห้องพัสดีไปพอวันถัดไปแอนนาก็ถูกแก๊งสีดำหาเรื่องแอนนาก็ไม่รู้จะทำอะไรถ้ากูอยู่แบบนี้ต่อไปกูคงตายแน่ๆแอนนาก็เลยตัดสินใจเข้าไปอยู่ในแก๊งสีขาวหัวหน้าแก๊งก็ได้เสนอกับแอนนาไปว่าถ้ามึงอยากเข้าแก๊งกูจริงๆมึงต้องพิสูจน์ให้พวกกูเห็นว่าเธอนั้นแข็งแกร่งและสุดยอดแค่ไหนจึงจะเข้าแก๊งนี้และเข้าไปจัดการหัวหน้าแก๊งผิวสีที่มันกระทืบมึงเมื่อวานถ้ามึงทำได้ทุกคนก็จะยอมรับมึงเข้าแก๊งทันทีแอนนาได้ยินอย่างนั้นก็เลยไม่รอช้าเดินเข้าไปจัดการหัวหน้าแก๊งผิวสีทันทีและผู้คุมก็จับไปลงโทษอย่างหนักข้อหาทะเลาะวิวาทในเรือนจำและก็จับเธอไปขังเดี่ยว2 วันไม่ให้กินข้าวกินน้ำและเวลาก็ผ่านไปแอนนาออกมาจากห้องขังเดี่ยวพัสดีก็เรียกให้เธอไปพบในห้องทำงานทันทีและก็ยื่นข้อเสนอเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าเธอยอมเสียตัวให้เขาตอนนี้และตั้งชีวิตในคุกนี้ก็ไม่มีใครมาทำร้ายเธอได้แน่และไม่มีใครหน้าไหนมาทำร้ายเธอและเธอจะมีความสุขดีขึ้นน้องแอนนาไม่มีทางเลือกก็เลยจำยอมและได้ขัดจรวดให้พัสดีขออย่างเรียบร้อย พอวันต่อมาแม่ของแอนนาก็ได้มาเยี่ยมเธอที่เรือนจำพอมาถึงก็ต่อว่าแอนนาไม่ได้สงสารลูกแต่อย่างไรได้พูดขึ้นมาว่าทำไมเธอต้องใส่ร้ายพ่อเลี้ยงเธอแบบนั้นด้วยพ่อเลี้ยงของเธอก็เป็นคนดีรักแอนนาเหมือนลูกแท้ๆแอนนาเธอก็พูดความจริงได้บอกเหตุได้หลายอย่างให้แม่ฟังแม่ของเธอก็ไม่ฟังคิดว่าลูกโกหกสร้างเรื่องขึ้นมาจนแอนนาเธอนั้นทนไม่ไหวจึงได้พูดกระแทกใจแม่ว่าจริงๆแล้วแม่ก็รู้ทุกอย่างที่พ่อทำกับหนูแต่แม่นั้นทำไม่รู้ไม่เห็นปล่อยให้พ่อทำกับหนูแบบนี้และแอนนาก็ไล่แม่กลับบ้านไปถ้าคิดได้เมื่อไหร่ค่อยมาหาหนูเพราะหนูไม่อยากเห็นหน้าแม่อีกต่อไปแล้วแอนนากล่าวพอวันต่อมาหัวหน้าแก๊งผิวสีก็โกรธแค้นเป็นอย่างมากเพราะโดนกระทืบไปในวันก่อนก็เลยยุพวกจะมาล้างแค้นแอนนาแต่แอนนารู้ตัวทันก็เลยพาพวกแก๊งผิวขาวนั้นมากระทืบแก๊งผิวดำอย่างเมามันในระหว่างที่สองแก๊งปะทะกันอยู่นั้นผู้คุมก็เลยมาห้ามไว้พร้อมจับแอนนาเข้าไปห้องของพัสลีพอเข้ามาถึงพัสดีก็ได้พูดกับแอนนาว่าความผิดในวันนี้เธอเป็นคนก่อเรื่องและเริ่มต้นเรื่องทั้งหมดการลงโทษครั้งนี้จะจับเธอไปขังห้องขังเดี่ยว1 อาทิตย์เต็มๆและจะไม่ให้กินข้าวกินน้ำ7 วันเลยและพัสนีก็เสนอว่าถ้าแอนนาไม่อยากไปอยู่ในห้องขังเดี่ยวพัสดีก็ช่วยได้แอนนาก็ต้องเสียตัวให้พัสดีอีกครั้งหนึ่งถึงจะรอดแอนนาไม่มีทางเลือกไม่รู้ว่าจะทำยังไงกลัวว่าจะถูกจับในห้องขังเดี่ยวอีกครั้งเธอต้องยอมเสียตัวให้พัสดีอีกครั้งเพื่อจะเอาตัวรอดในครั้งนี้มันก็เลยทำให้ชีวิตของเธอเหมือนตายทั้งเป็นแอนนาก็ไม่มีอะไรที่จะเสียไปมากกว่านี้แล้วจนเธอนั้นเผลอไปเล่นยงเล่นยาและมันก็ทำให้เธอนั้นติดยาเป็นอย่างมากจนเธอนั้นไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้และเธอก็ไปหาเรื่องคนอื่นต่างๆนานาไปทั่วและเรื่องนั้นก็ไปถึงหูพัสดีเป็นที่เรียบร้อยและพัสดีก็ไม่ได้ช่วยเธอแต่อย่างไรแถมยังเอาตัวแอนนาไปขังเดี่ยว2 อาทิตย์พอเวลาผ่านไปอาการรุนแรงของน้องแอนนาก็ได้เริ่มขึ้นจนทำให้น้องแอนนานั้นเกิดอาการหลอนเป็นอย่างมากและได้ทุบจานข้าวแตกเป็นเศษเล็กๆและเอาเศษจานมาฉีดข้อมือจนเธอสลบไปพอผู้คุมเดินมาเห็นก็รีบพาน้องแอนนาไปหาหมอทันทีและหมอก็วิเคราะห์ว่าเธอนั้นเหมือนจะเป็นโรคประสาทแล้วอีกอย่างแอนนาก็เหมือนอาการโรคซึมเศร้าแทรกซ้อนหมอก็เลยสั่งให้แอนนาอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อบำบัดอาการและบำบัดจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นจนเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งอาการแอนนาก็ดีขึ้นเป็นที่เรียบร้อยพอดีขึ้นได้ไม่นานก็ถูกพัสดีเรียกให้เข้าไปพบอีกแล้วและพัสดีก็สั่งให้เธอไปติดคุกอีก2 อาทิตย์เพราะโทษเก่าของเธอมันยังไม่หมดเธอออกมาจากคุกนั้นมันยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยถ้าแอนนาไม่อยากเข้าไปติดคุกอีก2 อาทิตย์แล้วก็เธอต้องรับหน้าที่เสียตัวให้เขาอีกครั้งแอนนาที่ไม่มีทางเลือกก็เลยจัดชุดใหญ่ให้พัสดีไปจนทำให้พัสดีนั้นติดใจเธออย่างมากพอวันต่อมาพัสดีก็มีของขวัญมาให้เธอเพื่อตอบแทนที่พาเขาไปขึ้นสวรรค์ชั้น 7พัสดีก็ไปรู้มาว่าแอนนาชอบเล่นดนตรีอย่างมากก็เลยไปหาซื้อมาให้เธอเล่นจะได้ไม่ซุ่มซ่ามแต่แอนนานั้นไม่รู้สึกหายโกรธแค้นพัสดีแม้แต่น้อยจนวันหนึ่งแอนนาไปหาหมอที่ดูแลอาการของเธอเพื่อตรวจดูว่าเธอหายดีจากอาการโรคซึมเศร้าหรือยังพอหมอตรวจดูอาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ทั้งๆที่มันผ่านมานานแล้วคุณหมอก็เลยถามแอนนาไปว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่าถ้าเธอปล่อยไว้แบบนี้แอนนาเธออาจจะกลายเป็นคนบ้าได้สักวันหนึ่งถ้าเธอยังรักตัวเองก็บอกหมอหมอจะช่วย แอนนาก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้หมอฟังแอนนาได้พูดว่าพัสดีได้เรียกให้เธอไปหา แล้วก็ทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ เพราะเธอเป็นเด็กใหม่จะได้ไม่โดนแกล้งจากรุ่นพี่นั่นเอง คุณหมอรู้เรื่องทุกอย่างก็เลยไปต่อว่าพัสดีว่าทำไมจึงทำกับนักโทษหญิงที่ชื่อแอนนาแบบนี้ด้วยทำกับเธอแบบนั้นไม่เห็นเธอเป็นคนหรือยังไง พัสดีนั้นก็ได้ปฏิเสธและบอกว่าผมไม่เคยทำเหมือนแอนนาพูดสักครั้งเดียว ผมอาจถูกนักโทษคนนี้ใส่ร้ายก็เป็นได้ เพราะนักโทษที่จับมานิสัยของเธออาจจะเป็นคนโกหกตอแหลก็เป็นได้ พอวันต่อมาพัสดีกลัวคนรู้ไปมากกว่านี้ก็เลยฆ่าหมอปิดปากซะเลย แต่ว่าเอนนาก็ไปเห็นหมอตายต่อหน้าต่อตาของเธอ แอนนาก็ไม่สามารถช่วยคุณหมอได้เลย หลังจากนั้นพัสดีก็เรียกแอนนาเข้าไปหาในห้องอีกครั้ง แล้วก็บอกแอนนาอีกไม่นานเธอจะได้ออกจากที่นี่แล้วนะ และก็ได้ขู่แอนนาว่าเธออยากออกที่นี่อย่างสบายๆ เธอต้องมาขัดจรวดให้ฉันอีกรอบ เธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงให้กูมีความสุข และพูดจบพัสดีก็ให้แอนนามีเพศสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นเพศสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจแอนนาเป็นอย่างมาก แอนนาที่ทนไม่ไหวแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พวกในแก๊งฟังว่า เดี๋ยวกูจะแก้แค้นก่อนจะออกจากที่นี่ แก้แค้นให้คุณหมอที่ตายไปแล้วได้ทำกับเธอไม่ดี เพื่อนของเธอคนหนึ่งก็เลยเอาโทรศัพท์มาให้แอนนาพกติดตัวไปด้วย เอาไปแอบถ่ายคลิปของพัสดีเมื่อเวลามันทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ เพื่อจะเอาความผิดจากหลักฐานของพัสดีคนนี้ได้ สุดท้ายวันนั้นก็มาถึง วันสุดท้ายที่แอนนาจะออกจากคุกที่นี่ พัสดีคนดีคนเดิมก็ได้เรียกให้แอนนาเข้าไปหาในห้องอีกครั้ง พัสดีก็ไม่รอช้าบอกให้แอนนาคุกเข่าลงทันที ก่อนจะบอกให้แอนนามาขัดจรวดให้เขาอย่างเมามัน แต่ว่าระหว่างนั้นไอ้พัสดีมันก็ไม่รู้ว่าแอนนาแอบถ่ายคลิปไว้ สุดท้ายก็มาถึงวันที่แอนนาจะออกจากคุกจากที่นี่ นักวิเคราะห์พฤติกรรมก็ได้เข้ามาถามเธอว่า ตอนที่แอนนาอยู่ในคุกนี้เธอได้ปฏิบัติดีหรือเปล่า ไอ้พัสดีก็ได้หักหลังเธอได้ตอบว่าน้องแอนนานี้ทำตัวไม่ดีไม่ควรจะปล่อยออกไปจากที่นี่ ควรจะขังไว้อีก5 เดือนหรือปีหนึ่ง แอนนาได้ยินพัสดีพูดอย่างนี้ถึงกับตกใจไหนว่าพัสดีจะปล่อยเธอไปแบบไม่มีปัญหาอะไร แอนนาที่โกรธมากๆก็เลยตัดสินใจเอาคลิปของเธอกับพัสดีมาเปิดให้ทุกคนดู ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็ถึงกับอึ้งไปเลย แต่สุดท้ายไอ้พัสดีคนนี้ก็ได้ไล่ออกจากหน้าที่ ไอ้พัสดีคนนี้ก็ได้โดนจับก็กลายมาเป็นนักโทษซะเอง หลังจากนั้นแอนนาก็ปล่อยตัวให้เป็นอิสระ เพราะทำความดีความชอบอันใหญ่หลวงได้เปิดโปงไอ้พัสดีคนนั้น หลังจากที่แอนนาปล่อยตัวให้เป็นอิสระแม่ของเธอก็มารับเพราะสำนึกได้ เพราะว่าตอนนี้แม่ของแอนนาตาสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ